สบายดีพี่น้องเมื่อนี้พากันมาแคมป์มาแคมป์มานอนแคมป์จ้า ก็เลยสิไปหาแนวกินแลง ไปหาเบิงเห็ดเบิงหาวพ่อได้ไปหมกไปหนึ่ง มากับผู้สาวเนาะผู้สาวเซให้นะผู้สาว
ไปหากับแกมเออ
<laughs> หากับแก้ม เออหากับแก้มเพื่อได้อันแนวมาแก้มหันนะหมดแรงนะ เออเดี๋ยวสิขึ้นย่างขึ้นโน้นไปนี่จังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิได้บ่เห็ด เออ คุณน่ะสามหนุ่มพุ่นน่ะ ย่างอยู่ใกล้ๆพุ่น โอเคตามมาเบิ่งเลยจ้าสิได้บ่เด้อเห็ดเห็ดเหิดเหิดนี่ หนึ่งสองสาม
เบิงเบิง เบิง คนสิเบิงเบิงเบิงค่ะสิได้เห็ดหรือสิหายเงือกเนาะโห
เดี๋ยว โอ้ โอเค วู้ยหลายพี่น้องหลาย นี่คืออุปกรณ์เก็บเห็ด <laughs> อุ้ยแหกคนน้อยหีนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กว่า <laughs> เดี๋ยวไอ้ไม้นั้นมันสิทิ่มอันนั้นเอาเด้อ
แม่มด แม่มดหาเห็ดโว้ยกับไม่กดปาดลินจังเยอะ ปาด
เอ้ามันสิเห็นบ่เนาะสู
ขึ้นมาขึ้นมาหน่อยยูน่ะ
กูสิขึ้นไปตรงไหนเนาะ
ไม่ไม่ยูกดคอร์สก่อนแล้วยูขึ้นมาเยอะเยอะ
โอเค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 ไป
มึงแน่พี่อยู่ใต้พี่ พูนปาด โอ้ย นี่แหละพี่น้องอุปกรณ์มึงเด้อ เก็บ โอ้ยลินจังดูแต่ยังอ่อนๆอยู่เลย ยูก็ขึ้นมาหาค่อยหน่อยดิ
กูจะมีมือที่ไหนขึ้นไปได้วะ
มึงแน่ล่ะพี่น้อง
กูจะขึ้นไปได้ยังไงมืออีกอันหนึ่ง
โอ้
ไปยังไงวะ
มึงแน่ล่ะ
กูสิเกาะกูสิหน้าหงายเงือกบ่เนาะ
ยุพอดก่อนยุพอดก่อนยุก็กระโดด
พอดตัวไหนวะ
ฮะ กดกดสีแดงเออ
โอเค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 ไอ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ด กำลังดอกงามๆพุ่นน่ะอยู่เทิงพุ่นก็มี ฮึ แต่ว่าต้องสิได้ปีนเก็บเอา โอ้ยพอได้นี่อยู่เด้อเห็นว่ากระไร พอได้หมกแรงอยู่เด้อมื้อนี้ แน่พี่อยู่ใต้ใต้พี่ก็มี อู้พูน่ะ นี่ซุ้มดอกขาวๆอ่อนๆอยู่เลย แต่ว่าอันนี้ก็อู้จะแก่แล้ว พี่ทุกอ่อนๆพี่อู้อยากให้ พี่พี่น้องอยากให้เห็นได้บ้างไงนี่ อุ้ยดูแต่ คุณน่ะ ดอกงามงาม เดี๋ยวค่อยมาทางนี้ก่อน ไม่ใช่เขาจะกิ้งตกกระลุบตุบตุบป้าดบางไงล่ะ ทางพี่แม่กล้องเข้าบ่ถึง กล้องเข้าไม่ถึง นี่ เอ๊ะ
เอาปีนแม่ยายปีนปีน
เดี๋ยวจะได้ปีนอยู่เนี่ย โอ้ย
สิได้เห็ดหรือสิได้หยังน้อกู
โอ้ยอันนี้
<laughs> เอ้ยเบิ่นเบิ่นเพิ่นอะแดปอะแดป เออ
อ้าวนี่ อ้าว โอ้ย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  พุ่นน่ะมันอยู่ทางภาคอยู่ฟังพุ่นหลายขนาดมันเอาบ่ได้ เย
ปีน่แม่ปีนแบบสมัยเด็กๆเจ้าน่ะนะปีน
ปีนแบบไหนล่ะ
อืม
นี่เหรอ
สมัยเด็กๆเออเอาขาเกี่ยว
โอ้ยมันไม่ได้
เอาตาย สิตายหรือสิได้
ไม่ได้ ปีนไม่ได้ โอ้ นี่ อันนี้แทงเอาอ้าว นี่นี่ โอ้นี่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 เห็นว่าไง โอ้ย
เอาเหี้ย
มันว่าได้เก็บจากยากว่าได้เก็บง่ายคือประเทศไทยเด้อเห็ดอยู่นี่ต้องได้ปีนเอาเด้อพี่น้อง พูดน่ะเนี่ย อุ้ย โอเค
เห็ดเบื้องสูงอย่างนี้แหละ
เฮ้ยมีหอดตัวสลึก
อิว
เฮ้ยไหนไอ้เอ็ดที่ว่า
จ้ากระปิวไปทางใดหรอก
ตายแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้กินแล้ว
นี่เอาดอกน้อยๆนั่นนะ
ไหน
ว้าวติ
นี่เหรอ
ยักกันแล้วไอ้ที่กำลังเกิดนั่นนะเออ
โอ้นี่ เออเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละแซ่บอืม
เนี่ยดอกน้อยๆซุ้มนี่ยังนี่
อืม
เนี่ย มันใกล้สิเบิดนามันแล้วพี่น้องมันอันนี่แล้ว มันลาแล้วช่วงนี้
อ่ะไล่เก็บ
แต่ว่าบ่อืดคันสิซ้ำสิกินนี่เออเออ พุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ พุ่นเห็ดนางรมนะคะ อร่อย อร่อยเนี่ยดอกอ่อนๆเนี่ย
เห็ดได้อารมณ์ค่ะ
อือฮึ แต่อยู่ฝั่งนู้นก็เยอะแต่ไปไม่ได้ โอเคได้พอแกงแล้วล่ะพี่น้องได้พอแกงแล้ว
โอเค
อือฮึ เดี๋ยวพ่อ โอ๊ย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 แหกปะเนาะ โอ๊ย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  โอ๊ยเปียกเปียกค่อยเปียกเลย โอ๊ย
กูเลิกมาเอาแล้วไอ้เห็ดเนี่ย
โอเค
เบิร์นสภาพ
ป๊อดบางทียังเหลือเยอะอยู่เลยอะดู มาล่างเห็ดพี่น้อง มาล่างเห็ดอยู่ลำธารบางแน่เนี่ยอุ้ยบรรยากาศสุดยอดงามเป็นตะไน อ่าฮะ มีผู้บ่าวอยู่สามนอไอ้โมแอน โอ้ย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  อ่า โอเค ล้างอีกพี่น้องล้างหลายๆน้ำ อ้าว โอเคโอเค แป้งนัว อุ้ย น้ำปลาเนี่ยจักหน่อยเออเออเออ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าปลาแดกเอาบ่
บอบอเอาดอกปลาแดก
เอาติ โอ้ย
ไม่ใส่นะคะปลาแดกไม่ใส่ค่ะ
โอ้ยกินปลาแดกบ่เป็นเนาะ
เออกินปลาแดกบ่เป็น
โอ้ย
กระชวบกระชวบกระชวบ บ่มีผักอีตูใส่
ปลา ผักซีผักซีลาวใส่ไหม
เอาผักชีลาวใส่
เออ
อาหารปลาพี่น้องอาหารปลา เดี๋ยวเอาใส่เอา
อ่ะ ปัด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 ออร์แกนิก
อือฮึ
ปัด อ่าหมกค่ะอันนี้เขาเรียกหมกหมกไทยเด้อหมกไทยบ่แม่นหมกอีสาน
เออ เออฮะ
หมกไทยค่ะ
โอเค
บ่มีปลาแดก
อือฮึครับ
บ่บ่บ่มีท่านพระบิ
อือฮึไม่มีปลาแดกท่านพระบิดาโอเคเดี๋ยวสิไปใส่ไฟล่ะ
โอเคไป
มา นี่กระมกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมกเห็ดขะน้อย อืม แซ่บๆอุ้ยฮ้อนฮ้อน
ไม่ใหญ่เคมียาวกว่านี้ไหมวะ
อื ม
แม่งมียาวกว่านี้ไหมวะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง อืมโอเคกินข้าวกันเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อบาย